กำลังรุ่งต้องหนีไปอยู่นอก หายจากวงการ 13 ปีเปลี่ยนไปมาก จุ๋น กิติคุณ อนาคตดับวูบ จำไม่ได้ว่าเป็นพระเอก หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่เลยทีเดียว สำหรับจุ๋น กิติคุณ พระเอกสุดหล่อที่มีลักยิ้มทรงเสน่ห์ ซึ่งโด่งดังเป็นพลุแตกกับภาพยนตร์เรื่อง เดอะกิ๊ก โดยหลังจากหนุ่มจุ๊นโดนเอี่ยวข่าวแอนนี่บรูคตั้งท้อง ก็ไม่มีข่าวคราวในวงการบันเทิงเลยโดยหนุ่มจุ๊นสร้างชื่อเสียงโด่งดัง รวมถึงผลงานทางมิวสิกวิดีโอ ทำอะไรสักอย่าง มิสคอล และกรุณาพูดดังๆ และโฆษณาวัยรุ่นต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนแชร์ภาพของหนุ่มจุ๊นกันอย่างมากมาย บอกเลยว่าถึงรูปร่างปัจจุบันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไปเยอะ แต่หน้าตาและความหล่อไม่เปลี่ยนเลยนะว่าไหม วันนี้เราจะพาไปส่องภาพปัจจุบันของหนุ่มจุ๊นกัน บอกเลยว่าถึงรูปร่างปัจจุบันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไปเยอะ แต่หน้าตาและความหล่อไม่เปลี่ยนเลยนะ จุ๋น กิติคุณ อดีตพระเอกสุดฮอตผู้มีลักยิ้มทรงเสน่ห์ กับภาพปัจจุบันของเขา บอกเลยว่ารูปร่างเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่หน้าตายังหล่อเหมือนเดิม หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่เลยทีเดียว สำหรับจุ๋น กิติคุณ พระเอกสุดหล่อที่มีลักยิ้มทรงเสน่ห์ ซึ่งโด่งดังเป็นพลุแตกกับภาพยนตร์เรื่อง เดอะกิ๊ก โดยหลังจากหนุ่มจุ๊นโดนเอี่ยวข่าวแอนนี่บรูคตั้งท้อง ก็ไม่มีข่าวคราวในวงการบันเทิงเลย ส่วนล่าสุดวันที่ 18 เมษายนก็มีคนแชร์ภาพล่าสุดของหนุ่มจุ๊นกันอย่างมากมาย บอกเลยว่าถึงรูปร่างปัจจุบันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไปเยอะ แต่หน้าตาและความหล่อไม่เปลี่ยนเลยนะว่าไหม หลายคนคงจำนักแสดงหนุ่มมาดขี้เล่น จุ๋น กิติคุณ สัมฤทธิ์พันสุข กันได้ดีจากกรณีข่าวสุดอื้อฉาวมหากาพย์ลูกไคหว่าของดาราสาวแอนนี่ รุ่งนภาบรูค เมื่อปี 2553 ที่หนุ่มจุ๊นกลายเป็นหนึ่งในสี่หนุ่มที่ถูกเอี่ยวเป็นพ่อของลูกแอนนี่ จนเจ้าตัวได้ออกมาแถลงปฏิเสธ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแอนนี่เลย และได้บินไปต่างประเทศทันที กลับมาอีกทีก็เมื่อข่าวมหากาพย์ลูกไคหว่าจบลงได้เมื่อปี 2555 หลังจากนั้นหนุ่มจุ๊นก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงโดยสิ้นเชิง จนกระทั่งล่าสุดเมื่อไม่นานในโลกออนไลน์ทวิตเตอร์ทีซุปเปอร์ทันได้แชร์ภาพล่าสุดของหนุ่มจุ๊นที่ดูจะแปลกตาไปอย่างมาก ทั้งร่างกายที่ใหญ่อวบอ้วน เปลี่ยนไปเป็นคนละคนไม่เหมือนสมัยที่ยังโด่งดังในวงการ